ในคลิปวิดีโอนี้ครับ เราจะมารีวิวสุดยอด unit ที่เป็นระดับ Secret กับ Skeleton Horseman ครับผม โอ้โห unit ระดับ Secret ในที่สุด ผมก็ได้มาครอบครองแล้วนะครับผมนี่เป็น Secret ตัวแรกของเราเลยนะครับ และเพื่อนๆดู character ของเขานะครับผมบอกเลยว่า เอ้ย หาย อ๋อไม่ใช่ อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ แหมนิดๆหน่อยๆก็เอานะครับผมเพื่อนๆเป็นไง character โอ้โห ยังกับ Ghost Rider อะ ไฟลุกโชติช่วงท่วมตัวกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วดูความเร็วของเขานะครับผมโอ้โห เป็นไง นี่มัน Ghost Rider ชัดๆ จงพุ่งทะยานไปอย่างเฟรมไคเซอร์ เอาแหละเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปดูความสามารถของเขาภายใน map กันนั้น ลองมาดูในส่วนของ status ก่อนนะครับผมเขาเป็นระดับ Secret ประเภท เอ โอ อี นะครับ ดี พี เอส เริ่มต้นอยู่ที่ สองพัน ครับ อัพ max สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย ครับ limit ในการวางอยู่ที่ หนึ่ง ครับ ผมคิดว่า Secret ทุกตัวน่าจะมี limit ในการวางอยู่ที่ หนึ่ง เท่ากันหมดนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าน่าจะใช่นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็จะ โอ พี เกินไปนะครับ damage เริ่มต้น หนึ่งพันแปดร้อย ครับ อัพ max แปดพันสามร้อย และสมีการโจมตี ยี่สิบ อัพ max ห้าสิบสอง ครับ speed ศูนย์จุดแปด อัพ max ศูนย์จุดสอง วินะครับผม ถือว่าเป็นตัวที่มี cooldown เร็วมากนะครับ เท่ากันกับ unit ก่อนหน้านี้ที่รีวิวกันไปเลยนะครับผมเจ้าอากานิเนี่ย แต่ว่าอากานิเป็นแค่ระดับ godly เองนะครับผม แล้วยังไม่ได้ craft นะ เออ จะว่าไป Skeleton Horseman ของเรานั้นสามารถ craft ได้หรือเปล่านะครับผม ถ้าระดับ Secret craft ได้นี่บันเทิงเลยนะเพื่อนๆ ดูสิ มีไหม ไม่มี หาไม่เจอไม่ได้แปลว่าเธอไม่มีอัปเดตใหม่ทุกๆทีก็หวังว่าจะมีเธอ อารมณ์ไหนวะเนี่ย มาซะเป็นคำคมเลยนะครับผม ลองมาดูความสามารถของเขาภายใน map กันบ้างดีกว่านะครับผมจะเลือกเป็นโหมด hard ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ หรือว่า nightmare ดี ถ้า nightmare เนี่ยมันจะจบนานเกินไปไหม มันจะไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปเอาเป็นโหมด hard แหละดีละสำหรับแผนที่นี้นะครับผม Death Valley หรือว่า Canyon of Doom นะครับเพื่อนๆ ผมจะวางไว้ตรงนี้ เขาใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งานอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม และนี่คือ character สุดเท่ของเขา วางตัวฟาร์มเงินไปด้วย สองตัวนะครับ เพื่อนๆคอยดูแอนิเมชันการโจมตีของเขานะ อย่างเท่อะนี่เป็นไง character ว่าเท่แล้วนะครับผม แต่แอนิเมชันการโจมตีเท่กว่าอีกนะครับ เป็นการยิงธนูไฟ แล้วระเบิดตุ้มกำเนิดเกิดเป็นยิงใครไม่ตุยเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะ อ๋อ damage เรา หนึ่งเจ็ดห้า นะครับผม ส่วน เอช พี อยู่ที่ สามเค นะครับ ของศัตรู เพราะฉะนั้นก็เจาะไม่เข้าถูกแล้วนะครับ ต้องอัปเกรดก่อนนะ จากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองอยู่ที่ แปดร้อย นะครับ ผมใช้เงินในการอัปเกรดเนี่ย อัปเกรดเป็นเลเวลสองมาครับ จากเลเวลสองไปเลเวลสามอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม พออัปเกรดไปเลเวลสองแล้วเราก็ยิงทีเดียวตุยเลยนะ สำหรับ Spider เนี่ย เพราะว่า เอช พี Spider สามเค นะครับเพื่อนๆ ทีนี้ผมสลับมาอัปเกรดตัวฟาร์มเงินบ้าง กลับมาอัปเกรดกันต่อครับผมเพื่อนๆ จาก สอง ไป สาม นะครับผมจาก สาม ไป สี่ ใช้เงินในการอัปเกรดอยู่ที่ หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม damage ของเราเลเวลสามตอนนี้ สี่พันสามร้อยแปดสิบ ยิงทีเดียวตุยโอเค อัปเกรดเป็นเลเวลสี่ครับ จากเลเวลสี่ไปเลเวลห้าใช้เงินในการอัปเกรด หนึ่งพันแปดร้อย ครับ เพื่อนๆ อย่างหนึ่งที่เราสังเกตเห็นนั่นก็คือเงินที่ใช้ในการอัปเกรด unit ระดับ secret ตัวนี้นะครับผม ใช้น้อยมากอ่ะ อันนี้เป็นระดับ secret นะครับผม แต่ว่าใช้เงินในการอัปเกรดเนี่ย พอๆกันกับระดับ godly เลยนะ ผมว่าน่าจะน้อยกว่า godly บางตัวด้วยซ้ำนะครับผมเอ้ย เขาใช้เงินแบบโอเคเลยอะตอนแรกผมคิดว่าแต่จะใช้เงินในการอัปเกรดเยอะมากนะครับผมปรากฏว่าไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะครับ อัปเกรดเป็นเลเวลห้ามาครับ จากเลเวลห้าไปเลเวลหกใช้เงินในการอัปเกรด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมวางแค่ตัวเดียวเอาอยู่นะครับ ยังไม่มีตัวไหนหลุดเลยอะ เอ้ย อันนี้โหมด hard นะทุกคนลองจาก Nightmare เลยนะครับผม ผมว่าถ้าไป Nightmare ก็น่าจะ chill นะ สำหรับ unit ระดับ secret เนี่ย โอเค เราอัปเกรด max เลยนะครับ อัปเกรดเป็นเลเวลหกมาครับ ความสามารถในการโจมตี เปลี่ยนไหมโอ้โห รู้สึกไฟลุกมากกว่าเดิมอีกนะครับผม จากแรกๆเนี่ยสูงประมาณนี้นะครับ แล้วดูตอนนี้ดิ ไฟสูงแบบไปถึงสะพานเลยอะเพื่อนๆ อารมณ์เหมือนมีคนผัดผักบุ้งไฟแดงแล้วแบบ <laughs> เปรียบเทียบซะ unit ตัวนี้ไม่น่าดูเลยนะครับผม ตัวเดียวเอาอยู่ wave ที่ สิบห้า แล้วนะครับ ผมจะลองไม่วาง unit เพิ่มดูนะ ลองปล่อยให้เขาอยู่แค่ตัวเดียวเลยเนี่ย อยากรู้นะครับว่าจะสามารถผ่านโหมด hard ได้ไหม เพราะว่าถ้าเราจะวางเขาเพิ่มก็วางไม่ได้นะครับ limit ในการวางของ secret อยู่ที่หนึ่งนะ wave ที่ สามสิบห้า ครับ อาการยังดีอยู่ครับผม ยังไม่มีตัวไหนหลุดจากโค้งตรงนี้ได้เลยอ่ะ โอ้โห unit ระดับ secret นี้มันโหดมากอะเพื่อนๆ มันเกินคำว่าโหดไปเยอะมากนะครับผมไม่รู้จะบรรยายยังไงเพื่อนๆดูเอาเองก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครมี unit ระดับ godly ลองมาเล่นดูในแผนที่นี้เราเลือกโหมด hard เราจะรู้ได้เลยว่ามันจะมีหลายตัวมากที่หลุดจากโค้งตรงนี้ไป แล้วก็กลับมาสู่โค้งตรงนี้ <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้ godly สองตัวนะครับผมแล้วก็วางทุกตัว max หมดเลยนะ แต่ไม่มี secret ตัวนี้นะครับผมปรากฏว่ามีหลายตัวที่หลุดจากโค้งตรงนี้ไปแล้วก็หลุดเข้าฐานไปเยอะมากนะครับผมเล่นทุกอย่างเหมือนกันเด๊ะๆครับ แต่พอวางเป็นระดับ secret ใช้ unit ตัวนี้แทนครับผม SKELETON HORSEMAN เนี่ยเพื่อนๆ ไม่มีตัวไหนหลุดจากโค้งตรงนี้ได้เลย โหดมากนะครับ และผมเพิ่งรู้มาอีกหนึ่งอย่างครับผมเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ครับเพื่อนๆ ถ้าเราเอาเมาส์มาจิ้มที่มอนเห็นไหมครับ มันจะมีป้ายบอกแบบนี้นะครับผมมอนแต่ละตัวเนี่ยจะมี damage กับความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ไม่เท่ากันพร้อมกับรูปแบบการโจมตีของเขาด้วยนะครับผมตอนแรกผมเข้าใจคิดว่าเอา เอช พี ของมอนเนี่ยมาหักล้างกับ เอช พี ของฐานเรานะครับผมก็เท่ากับ damage ที่มอนเขาทำได้นะครับแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ map นี้ล้ำกว่านั้นเยอะมากครับผม เอช พี ก็ส่วน เอช พี นะครับ damage มอนก็ส่วน damage อันนี้เจ๋งมากกับเพื่อนๆ ผมชอบรูปแบบของแผนที่นี้นะ ของ map เนี่ยนะครับ ต้องชมผู้พัฒนา map นี้เลยว่าเขาไอเดียดีจริงๆนะครับผม ถ้าเป็น map Tower Defense ที่เราเล่นกันทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆ โดยปกติแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถดู damage ของมอนได้นะครับผม ถ้ามีมอนตัวไหนหลุดเราก็เดาได้ทันทีเลยว่าเข้าฐานเนี่ยปุ๊บฐานแตกแน่นอนนะครับผม แต่ว่าอันเนี้ยเราสามารถเอาเมาส์มาจิ้มได้นะครับผม เพื่อที่คำนวณในส่วนของ damage มอนกับ เอช พี ของฐานเรานะครับ เพื่อมีบางตัวหลุดไปเราก็จะได้คำนวณได้ทันว่าเออ ถ้าตัวเนี้ยหลุดเข้าฐานแล้ว ฐานของเรา เอช พี มันจะเหลือเท่าไหร่บ้างอะไรยังไงแบบไหนนะครับผม อันนี้ดีครับ ผมจะให้ทุกคนดูอะไรครับ เงินที่ใช้ในการอัปเกรดของระดับ Godly กับ Secret นะครับผมดูนะ ใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งานเนี่ยต่างกันแล้วนะครับ จาก หนึ่ง ไป สอง นะครับผม Godly เก้าร้อยยี่สิบห้า ครับ แล้วดู <laughs> Secret แปดร้อย นะครับผมจาก สอง ไป สาม Secret หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม ส่วน Godly หนึ่งพันสามร้อย โอ้ my god นะครับ Godly จาก สาม ไป สี่พันเจ็ดร้อย ครับ อากานี้ ส่วน Skeleton นะครับ จาก สาม ไป สี่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เพื่อนๆ จาก สี่ ไป ห้าพันแปดร้อย นะครับผม Skeleton เรา ส่วนอากานี้ สองพันหนึ่งร้อย นะครับผม จาก ห้า ไป หก อยู่ที่ สองพันห้าร้อย ครับ ส่วน Skeleton สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้ my god เงินที่ใช้ในการอัปเกรด ระดับ Secret กับ Godly เดี๋ยว เมื่อกี้ บอสออกมาแล้วเหรอ ยังไม่เห็นหลอดเลือดบอสเลยนะครับผม บอสตุยซะแล้ว และทั้งหมดนี้คือรีวิว unit ระดับ Secret SKELETON HORSEMAN ครับผมเพื่อนๆเป็นตัวที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Minecraft ผสมกับ Ghost Rider กำเนิดเกิดเป็น SKELETON HORSEMAN นะครับ อันนี้ผมก็มั่วนะ แต่ว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Minecraft เนี่ย อันนี้ใช่นะครับผม เพราะว่า Skeleton ใน Minecraft เขาก็มีอยู่นะครับเพื่อนๆ แล้วรอบนี้ตัวอะไรมาดูสิ ว้าว Shadow Knight Shadow Knight สุ่มเลยดีไหม ยังก่อนครับผม เราฟาร์มเงินให้ได้เยอะกว่านี้แล้วค่อยมาสุ่มทีเดียวนะครับ เผื่อมันจะออกนะครับผม ผมว่าเงินยังน้อยอยู่นะ ทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ กับ SKELETON HORSEMAN อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปนี้ครับผม และก่อนจะจากกันไปนั้น อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ